สวัสดีครับพี่น้องค่ะ กำลังเดินทางสองคันรถพี่น้อง ข้างหน้าก็เป็นรถบ่าวออย อำลายังหาซื้อกับข้าวอยู่ จ๊ะเอ๋ <laughs> นึกว่ารถผู้ใดค่ะ เพราะท่านี้คือสินั่งสบายอยู่ดอกเนาะค่ะ สินั่งสบายนะคะ มีแต่เสียงเพลงตุ้มๆ ตุ้มๆ อยู่ก็สิมีความสุข
หมอนก็มี
หมอนก็มี บ่อนนอนก็มี
ผมก็มี
เออ สะดวกสบายนะคะ แนะ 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 อ้าว อีหยัง คืออีหยัง
ฮะ
คืออีหยัง
จัก
อ่ะบ่ อ้าว ตอนนี้ครับกำลังอยู่ อำลาหาซื้อหยังอยู่อีกอยู่ ยังบ่แล้วอยู่ ซื้อของไปฝากผู้บ่าว
ซื้อเหล้า
ราคาไปกระตุกไปกระตุกสู บ่จักซิมบ่ ตุกบักใหญ่ ตุกบักใหญ่ บ่อยากซิมบ่ อีกไกลบ่ดีนะ เขาบอกว่าอยู่ไส แล้วก็มีทางแว ส่งอันนี้อยู่ ส่งโลเคชั่นมาอยู่ แต่ว่าฮู้ คือ
คือไปใช้ได้นำคนมา
คือฮู้
นำก้น นำก้นเอาเวลาที่คิดว่าไปใช้
บ่รับก้นบ่ได้แล้ว สิบ่มีบ่แนวกินได้นะ แห่งว่า ดูแลตัวเองเด้อสูนะ แห่งว่าอยู่ หากไปหาเลาะซื้อหยัง ยังบ่ได้มาอยู่ ฮะ อ่ะ รอจักหน่อยค่ะ ให้นางอำมาลาออกมาก่อนค่ะ เฮ้ย นางอำมาลาปวกไปหาขวดเหล้าขาวเลยเฮ้ย จักแนวแล่นไปหาเหล้าขาวพุ่น เอาจักตุกแล้วนะ เอาซื้อหยังครับผู้บ่าว
ปิ้งไก่
จะสอบปิ้งน้อยหลาย โอ้ย ซื้อไปกินได้รถนี่
วิ่งไปฮะ บ่วิ่งไปอยากกินน้ำเลย เอาไปกินในรถ
ซื้อไปกินได้รถ ปั๊บปะ
ลองชิม
ควันกรุบๆ อยู่
น่าจะเคยมาเลย
ออกเลยเด้อบัดนี้ ไปสิออกก่อน ออกก่อนแล้วออกนำหลัง ออกก่อนบ่ รอยหูเส้นทางอยู่บ่ ปั๊บปะ
แอนทิป
หมอกนะสวยว่ะ บ้านเขาเจ้าบรรยากาศดีเนาะ เจ้าอะไรก็มันมีภูเขาเด้ มีแต่หมอกควัน
อากาศชุ่มชื้น
เออ เฉพาะว่าปากซองเนี่ยดาวทางภาคใต้อากาศดี ปลูกหยังก็งามเขาว่า จะมีหมอกขึ้นจากภูเขาบางเนี่ย โอ้ งามว่ะ เลิศ แต่จะขึ้นไป อากาศก็สิเย็นจ้อยๆ เนาะ อยู่เทิงนะ
ควันไฟเหรอ
หมอก บ่แม่นควันไฟ หมอก ทั้งหมอกนี่
อายเนาะ
เออ หมอก อากาศ พอเราขึ้นภูเขายามเช้ามาหมอกมันสิแบบเต็มนะ อันนี้ โอ้
ภูเขาตัวนี้ตั้งแต่ภูลงมาพี่ใด
ยาว อันนี้เขาเอิ้นภูหยังวะ ไปหา
ภูมาลอง
แม่นบ่
งามสูงส่งงาม
ยังบ่แล้ว ภูมาลอง
บาเจียงจึงปรารถนา จึงได้นางมาเป็นขวัญชีวิต
จบ
จบปะ บัดจบก็จบง่าย บัดขึ้นก็ขึ้นง่าย
ไปหิวข้าวนะสู
เออ อดเอาจักหน่อยก็ฮอด บรรยากาศดีแต่บนภูเขาอันนี้ โอ้ย มักเด้
ผู้ชายใต้คนโก้ เขาสิบ่หล่อเซิงกระเทยโง่บ่สู
อ๋อ เขาสิหล่อขาแล้วติ
หัวมึงเลย เขาหล่อ
สวยสวยค่ะ สวยอ่ะ ฉันชอบบรรยากาศแบบนี้ ภูเขา แล้วก็มีหมอกควัน
มีคนเฮ็ดเฮือนได้ไปเขา
เออ คือสิเย็นหน่อยเนาะ ตื่นเช้ามานะ อากาศเย็นตลอดอยู่บนภูเขาแบบนี้ อันนี้คือธรรมชาติเนาะ ใกล้สิฮอดปากเซแล้ว ฮอดนาป่งบ่ ต่างลางเลย ต่างลาง ต่างลาง ตอนนี้เราอยู่เมืองคงเซต เมืองคงเนาะ โอ้ย ภูเขานางลา บรรยากาศ บ้านเรือนเขาเจ้ามีแต่หลังใหญ่ๆ เนาะ บรรยากาศได้เด้อ ทางเขาบ้านเฮาบ่มีภู ก็เลยอยากถ่ายภูพี่น้อง เออ บรรยากาศโอเคอ่ะ ฉันชอบ
ภูอ้อมเลยนะ อู้ยาวคักขนาดเลย
เนาะ มีแต่ภูเขาเนาะ เฉพาะบรรยากาศมันจึงดีนะ บ้านเขานะปลูกหยังก็งาม กำลังเดินทางครับพี่น้อง
นี่นะ พากันลงไปเนาะ
เลยเข้าสู่เมืองคง
บ่ฮอดค่ะ
หมอกมันหลายบ่
เออ บ่เห็นหุงค่ะ
ปากซ่องแดนหนาวมันอันนี้บรรยากาศดีอยู่แล้ว
ปากโซ
บ่หนาวดอกหญิง มันฤดูร้อนเป็นฤดูหนาว อย่างน้อยก็เย็นๆ พอดีงาม
พอดีเมฆผ่านภูเขานะ
มีแต่ภูมีแต่ผานะคะ ใกล้สิเข้าเมืองปากเซแล้วค่ะ
คือว่ามันออกมาไว้อยู่เนาะ
เออ หลายอีหลี
ภูงามเลยเนาะ
แต่งาม แต่ข่อยว่ามัน เออ มันเรียงไปเลย
แล้วก็มีพระตั้ง
ก็จะมีวัดด้วยละมั้ง
บนภูเขา เออ ก็สิมีหั่นแหละ
มีบ้านคน
มันอยู่กลางเขา
เจดีย์ปักลงลง
ด่าน
ปากเซบ่เนี่ย
ด่านครับปากเซ เปลี่ยนหูเปลี่ยนสายตามาครั้งแรกนะคะพี่น้องคะ ที่เราได้ลงมาทางนี้นะคะ อำมาลาจักเทื่ออะไรบ้างนะ
หลายเทื่อ
หลายเทื่อแล้ว เจซีได้ซะ
เวลาฉันไปกรุงเทพฯ ฉันบางเทื่อฉันก็มาทางนี้
อ๋อ
ฉันก็ลงมานี่
อ๋อ
แต่ว่ามันฮอด 10 เทื่อดอก ห้าหกเทื่อนี่
อ๋อ ลงมาเที่ยวปากเซบ่ แต่นานแล้วยังไม่เคยนะคะ
เป็นสายผ่านซื่อ แต่ว่าบ่เคยแวะเที่ยวไส
อ๋อ
แวะแต่เข้าแต่ตลาด แถวตลาดดาวเรืองหยังซี้นะ
อ๋อ
ตลาดที่นี่ตลาดดาวเรือง
สวย ชอบจังเลย ชอบแบบนี้
อยู่ตรงนั้นเนี่ย
เออ ชอบแบบนี้อ่ะ สวยธรรมชาตินะคะ
โอ้ อยากมีเฮือนมันตั้งตึกอยู่นี่เลย
เนาะ อยากมาซื้อไว้ เดี๋ยวอยากมาลามาซื้อที่ไปเฮ้ย ยามพักผ่อนก็ลงมาพักผ่อนนอนอยู่บนภูเขานั่น
เนาะ
เออ ซื้อที่
อย่ามันสไลด์ลงมาทับตาย
โอ้ย บ่เห็นที่อยู่ไอ้เขาใหญ่เขาเจ้าเฮ็ดรีสอร์ทไว้นะ ตามภูเขาน่ะ เป็นตาอยู่คือหยังนี่
จะขึ้นสร้างให้เป็นจอมเลยนะ
ยามเช้ามันเห็นหมอกแห่งคักเลย
โดดจ้องลงมานะซู
บ่ได้ก็บ่เฮ็ดกระเช้าเลยเนาะ ขึ้นชมภูเขานี่ งามแท้ๆ ใส่ยังบ่ฮอดภูบะโลงบ่ ลงปากเซพุ้น
ฮอดปากเซ
อ๋อ เดี๋ยวจะพานางอำมาลาไปเบิ่งภูบะโลง
มันช่างยาวเหลือเกินนะภูเส้นนี้นี่
แม่น มันอ้อมเมืองนี่ไว้แข่ง
เส้นทางก็รอบๆ เลยเห็นรอบๆ ภูเนาะ
งาม สวยงามจ้ะ
มันบ่ได้ต่อ มันบ่ต่อกันบ่กับอันสายภูหลวง
เคินภูยังเฮ้ย เคินภูยัง ฮอดทางแวะบ้านบ่าวสุกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กำลังเข้าไปก็จะเป็นทางดินแดงนะคะ ก็รถบ่าวออยก็นำหน้า <laughs> เฮาก็ตามหลังค่ะ นี่จ้า มาสองคัน มื้อนี้มาเป็นขบวนมาเก้าคนนะคะ กำลังเข้าเฮือนบ่าวสุก ไปฮอดเทื่อเพิ่นเพิ่น
อำมาลา
ที่ว่าได้ลงบักนะ สุกบ่ได้เจ็ดหาด
อำมาลานี่ถืกตำรวจอันเรียกตัวลงไปหอมแก้มสองเทื่อ
<laughs>
แต่ว่าเขาบ่เฮ็ดหยังนะคะ
ตำรวจกับตำรวจผู้บ่าวติ
หอมแก้มสองฟอด
หอมแก้ม 2 บาทติ นางก็สิมีแฮงยาว
ฟอดละแสน
<laughs> มีแฮงเนี่ยจักหน่อยเนาะ อันนี้ก็ทางเข้าบ้านเพิ่นเนาะ แต่ว่าคันฮอดยามหน้านี่คือสิงามเนาะ วิวข้างทางนี่เนาะ
เออ แต่ว่าแล้วก็เขียวแล้วเฮ้ย
ฮอดจุดหมายปลายทาง สรุปแล้วรถข้ามบ่ได้ สิได้ย่างข้าม รถใหญ่ข้ามบ่ได้ สิได้ย่างข้ามติคะ ไปเบิ่งสะพานก่อนเฮ้ย เบิ่งสะพานเฮ้ย
ย่างข้ามไปดีเด้อ
ฮันเดสเป็นท่าบักบ่แม่นเตียนนะ คือเป็นหนทาง อ๋อ สะพานไม้ น้ำเซพี่น้อง กำลังสิข้ามไปบ้านบ่าวสุก อ๋อ นั่นเป็นท่าเรือซื่อๆ สะพานไม้บัดน้ำมาแฮงมันสิบ่ท่วมบ่ คือต่ำแท้คะ สะพานไม้เขาเจ้าคือเฮ็ดต่ำแท้ มึงเฮ็ดหยังนั่นน่ะ ฮอดบ้านผู้บ่าวแล้วเปลี่ยนเสื้อบ่ ฮะ ฮอดบ้านผู้บ่าวแล้วเปลี่ยนเสื้อบ่
ไหนล่ะของฝากนางน่ะ ปิ้งไก่นะ
หรือปิ้งไก่ใหญ่ ขณะนี้บ่าวสุกสิมาหา เพราะต้องหาบ่อนจอดรถใด จอดอยู่ไส
หน้าโรงเรียน
หน้าโรงเรียนว่าซั่น โอ้ ขับไปหาก่อนดู ขับไปหาก่อนดูบ่อนจอดนะ เขาก็ย่างไปเรื่อย ย่างเลาะบ้านเข้าไปเลย เออย่างสะพานเนี่ย ชมสะพาน สะพานงามกะด้อ แต่ลงมาค่ะนางเตี้ย ไม่อยากลงจากรถเลยเหรอคะหนู ไม่อยากออกกำลังกายเลยเหรอลูก เออ
โอ้
อะไร มันคืออะไร
สู้กับไฟดังเขาเป็นไง
มึงอายเขาบอกใส่เกิบบ่มีสายนะ
เลิศเลย
ใส่สีดำมันนะ
ยังอันนี้นะกะมีอันมงกุฎที่เป็นมงกุฎมาอีกเลย
เออ นางน่ะมักใส่มงกุฎได้
ใส่ตั้งแต่วันเกิดเจ๊ โอ้ย ข่อยลืมหมวก ข่อยก็เลยใส่มงกุฎเลย
ขณะนี้ก็รอให้บ่าวสุกมาหับ แล้วก็สิหาบ่อนจอดรถก่อนนะคะ หิวข้าวบ่ นางอำลาบอกบ่าวสุกว่าบ่ต้องเฮ็ดกับข้าวถ่าเด้อ ย่านฟ้าว
เปิดแล้ว ขัวบ้านใหญ่นาขาม คุ้มต่างหล่าง ในค่ำวันที่ 29
คุ้มต่างห่างหรือต่างล่าง
ต่างหล่าง
ต่างล่างบ่
ต่างห่าง
ต่างห่างหรือต่างล่าง
จักแล้วมันบ่มีทางลุ่ม ถ้ามีทางลุ่มก็ต่างล่าง
มันสั้นโพดเนาะ มันเลยกลายเป็นต่างห่าง
เขียนบ่พอ ป้ายบ่พอเฮ้ย
ป้ายบ่พอ งบบ่พอ งบประมาณ
เขียนป้าย
ต้องไปเบิกงบประมาณใหม่
9 เดือน 11
นี่เป็นเฮือนคนหรือเป็นศาลาวะ
แบกไปนั่นบ่ซื้อบ่ซื้อ
แบกอิหยังก็ไว้ดีแหละ เสื้อผ้าเฮานะ เฮาสิเดินทางต่ออยู่
เจ้าไปซื้อบ่ปีกไก่
บ่ บ่
พอไปซื้อกิน
ปลา
เจสซี่ ใส่เสื้อกัน ฝากเสื้อในกระเป๋า ในกระเป๋าแล้วบางใหญ่นะ
ไปถ่ายรูปอยู่สะพานรวมกันติ เก็บรถเก็บรางแล้วก่อน
เอามาค่ากล้องฉันนะ
ปีกไก่เอานะแม่
อันนั้นคือสิแม่นท่าเรือเนาะ เออ เฮ้ย กระเป๋าเครื่องเข้าไว้ในรถเด้อ ให้บอกแป๊บนะ
เอาบัวไปนำบ่
เฮาบ่ได้นอนนี่ ไปนอนปากเซพุ้น
โอ้
บ่ได้ทันได้ฮอดปากเซ เออ เฮาไปนอนปากเซ
ไปนอนนะครับ ไปนอนบ้านพักทางนั้น
แม่น สะพานก็งามๆ โอ้ย ครั้งหนึ่งก็ได้มานะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะ เฮาต้องเอารถไปไว้ไสบัด จอดโรงเรียน เอากระเป๋าเข้าในรถเด้อ กระเป๋าเอาเข้าในรถให้เบิด โอเคค่ะพี่น้องค่ะ เฮาก็สิได้เดินทางนะคะ ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ ติดตามตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาเว้าผิด
นะบอกสบายดี
เอาว่า